สวัสดีค่ะออยค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ ลองไปฟังกันดูนะ คลายเครียดนะ ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายก็สุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านและลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ คือ top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรอยากบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย